คิดยกกำลังสองวันนี้เราเกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดตอนนี้หลายฝ่ายกำลังมองว่าจะหาทางออกกันอย่างไรโดยเฉพาะกับมวลชนนะคะตอนนี้มีคำกล่าวกันมากไม่ว่าจะเป็นคำว่าไทยเฉยไทยอดทนแล้วคนไทยทั้งหลายเนี่ยควรจะหาทางออกกันอย่างไรวันนี้คุยกับนักรัฐศาสตร์ค่ะอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะอาจารย์คะช่วงนี้คนพูดถึงกันเยอะนะคะว่ามีคนไทยหลายกลุ่มไทยเฉยไทยอดทนจริงๆตอนนี้ต้องทำตัวยังไงกันคะ
คือปัญหาตอนนี้นะคะเวลาที่ เราเผชิญกับวิกฤตที่ใหญ่มากขนาดนี้แล้วมันใหญ่มาต่อเนื่องเนี่ยนะคะเรามักจะไปคิดถึงทางออกในเรื่องของกฎกติกาเพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครเสนอว่าควรจะต้องทำอะไรเนี่ยนะคะก็จะมีคนออกมามองในเชิงกฎว่าทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะ กฎกติกานะคะกฎหมายและรัฐธรรมนูญไม่เปิดให้ทำนะคะมันก็เลยจะวนอยู่ในที่เดิมก็อยากจะชวนคิดเร็วๆอะค่ะว่าคนไทยตอนนี้ถ้าจะไปมองปัญหาเหล่านี้นะคะโดยมองไปในเรื่องเทคนิคหรือกระบวนการทางสถาบันมากๆเนี่ยในที่สุดเราจะไม่ไปไหนเราจะวนอยู่ที่เดิมจริงๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องคิดใหม่นะคะหามุมใหม่ๆในการมองประเด็นหรือไม่นะคะชวนคิดเร็วๆอย่างนี้นะคะว่าตอนนี้คนไทยจะได้ยินคำอธิบายเวลาที่เกิดประเด็นต่างๆขึ้นเนี่ยนะคะก็จะมองไปในเรื่องของหลักการ ว่ามันมีหลักบางอย่างนะคะหลักเรื่องความเป็นประชาธิปไตยนะคะเรื่องของอำนาจนะคะของปวงชนชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีว่าด้วยหลักนะคะแล้วก็ควรจะเป็นเช่นนี้กับอีกพวกหนึ่งมองว่าหลักเนี่ยมันไม่ทำงานในสังคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ยอมรับรับหลักจะพยายามจะไปหาทางออกอย่างอื่นการปะทะเช่นนี้เนี่ยนะคะมันไม่นำไปสู่อะไรนะคะแล้วเราก็แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นในหมู่ประชาชนนะคะเราก็เถียงกันนะคะเราเผชิญหน้าเราเถียงกันมากแล้วเถียงกันมานานเป็นปีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขณะนี้ไม่มีความอดทนใดๆหลงเหลืออยู่ที่จะฟังกันและกันนะคะ
ตรงนี้จะทำยังไงดีคะเพราะว่าท่ามกลางบรรยากาศที่กำลังร้อนระอุคนก็มองว่าจะยังมีเวลาให้คนมาคิดมาถกเถียงถอยหลังออกมาค่อยๆคุยกันจะยังเกิดขึ้นได้ไหมคะภายในภาวะที่กำลังเป็นแบบนี้
คือสมมุติว่าถ้าจะบอกว่าในเวลาที่สถานการณ์แหลมขนาดนี้ไม่มีเวลาให้มาเถียงเถียงกันหรือไม่มีเวลาให้มาช่วยกันคิดน่ะนะคะถ้ายิ่งคิดอย่างนั้นเนี่ยนะคะจะยิ่งเป็นอันตรายมากเข้าไปอีกเพราะว่าสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ เป็นสถานการณ์ที่คนเนี่ยนะคะกำลังเผชิญหน้าว่าด้วยหลักใหญ่นะคะของการอยู่ร่วมกันเราไม่มีหลักใหญ่ที่ว่านั้นนะคะเราพูดไปคนละเรื่องเดินไปคนละทางอยู่ตอนนี้นะคะสิ่งที่จะทำให้เกิดความเข้าใจร่วมบางอย่างหรือหลักใหญ่ร่วมบางอย่างนั้นได้มันต้องผ่านการพูดคุยและตกลงกันและมันต้องใช้เวลานะคะ
หลักใหญ่ที่ว่านี่คนอาจจะบอกว่าอ้าวก็เรามีกรอบรัฐธรรมนูญด้วยวันนี้วันรัฐธรรมนูญด้วยนะคะเรายังยึดกรอบการพูดคุยตามรัฐธรรมนูญอยู่ได้ไหมคะหรือว่าควรจะทะลุกรอบไปเลย
คืออย่างที่เรียนไปนะคะกรอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะมาจากภาษาของประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมนะคะทั้งในเชิงหลักและภาษาเนี่ยยกมาเช่นนั้นนะคะ ซึ่งพอยึดหลักและภาษาเช่นนั้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือหลักและภาษาเหล่านั้นไม่ได้ไม่ค่อยจะทำงานเหมือนแม่แบบนะคะในมาเจอบริบทเฉพาะของสังคมไทยมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะยึดตัวภาษาและหลักนะคะอย่างตายตัวมากโดยไม่ทำความเข้าใจบริบทของสังคมไทยด้วยเนี่ยมันก็จะลำบากคือในที่สุดแล้วคนไทยต้องคุยกันน่ะนะคะว่าจะทำอย่างไรดีนะคะในสถานการณ์เช่นนี้ต้องคุยต้องแลกเปลี่ยนนะคะถกเถียงกันแล้วมันใช้เวลาปัญหาก็คือตอนนี้คนไทยใจร้อนมากนะคะใจร้อนไปในทุกความหมายทนฟังกันก็ไม่ได้นะคะใครที่พูดไม่เหมือนเราเราทนไม่ได้ทันทีนะคะแล้วก็ไม่ยอมที่จะให้เวลาทำงานทุกอย่างต้องเอาเร็วเดี๋ยวนี้นะคะต้องเกิดผลทันทีมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะซึ่งแล้วถ้าอย่างนั้นคนไทยจะต้องทำยังไงก็ต้องเป็นไทยอดทนนะคะแต่ไทยอดทนในที่นี้เนี่ยนะคะหมายถึงต้องอดทนต่อกันและกันนะคะพยายามที่จะรับฟังกันและกันให้ได้นะคะ
หมายถึงอดทนรับฟังพูดคุยกันค่อยๆคุยกันแต่ห้ามเป็นไทยเฉยหรือเปล่าคะ
นะคะ ค่ะ คือสมมุติว่าตอนนี้อาจจะมีคนบางคนมันไม่ใช่เรื่องของฉันนะคะก็จะยังเป็นไทยเฉยต่อไปก็คงจะลำบากอีกเพราะว่าปัญหาหลายประการที่ถ้าไม่อยากจะเห็นการเผชิญหน้าแบบนี้อีกเนี่ยนะคะปัญหาหลายประการเป็นปัญหาในเรื่องของโครงสร้างนะคะพูดอย่างนี้จะฟังเป็นภาษายากขึ้นมาทันทีประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำในมิติต่างๆอะไรต่ออะไรพวกนี้ที่นักวิชาการพูดไว้นะคะมีการศึกษาน่าสนใจไว้มากมายในที่สุดถึงเวลาต้องทำความเข้าใจแล้วต้องจัดการอะไรบางอย่างท่านทั้งหลายที่จะเป็นไทยเฉยอยู่นะคะก็คงจะลำบากเพราะมันก็จะต้องมากระทบตัวเราอยู่ดี
จะหาพื้นที่คุยกันยังไงคะอาจารย์เพราะว่าที่สัมภาษณ์มาหลายๆท่านบอกว่าต้องมีพื้นที่กลางต้องมีสะพานมีคนเชื่อมมีคนกลางจะทำให้กลไกเหล่านี้จะต้องรอไหมคะที่จะต้องมีพื้นที่กลางหรือว่าควรจะหาวิธีคุยกันยังไง
คือดิฉันเข้าใจว่าคนจำนวนมากเลยตอนนี้นะคะรอให้เกิดกระบวนการพูดคุยที่ระดับชนชั้นนำหรือผู้ผู้ครองอำนาจรัฐว่าจะต้องมี กรรมการแห่งชาติบางอย่างขึ้นมานะคะเพื่อจะทำให้เกิดการพูดคุยถ้ารอเช่นนั้นนะคะคงจะต้องรอไปอีกนานมากสิ่งที่อยากจะเสนอนะคะก็คือขณะนี้นะคะคนไทยเนี่ยท่านไหนกลุ่มไหนพร้อมที่จะพูดคุยกันท่านทำไปเลยนะคะคุยกันตั้งวงกันเองนะคะตอนแรกแน่นอนนะคะจะไปตั้งข้ามข้ามเฉดสีโดยเร็วก็คงจะลำบากนะคะ
ค่ะ ตั้งวงกันเองเลย ค่ะ
แต่ว่าค่อยๆขยายวงไหมคืออยากคุยกันเองอยู่ในเฉพาะพวกเราที่พูดเหมือนเหมือนกันนะคะแต่พยายามขยายไปสู่คนที่เราพอจะพูดคุยได้นะคะที่ไม่ได้เห็นพ้องต้องกันกับเราเลยทีเดียวขยายไปเรื่อยๆนะคะ
หมายถึงตั้งหลักคุยกันในหมู่เพื่อนก่อนคนทำงานคล้ายๆกันแล้วก็ค่อยๆขยาย
ในหมู่คนในหมู่เพื่อนในหมู่คนทำงานหรือในกลุ่มที่พร้อมที่อยากจะมีการคุยแลกเปลี่ยนกันโดยทุกคนต้องตั้งยึดยึดยึดมั่นอยู่กับกติกาไทยอดทนนะคะว่าต้องอดทนต่อกันและกันที่จะฟังกันถ้ามีความรู้สึกว่าจะทนกันไม่ได้ก็อาจจะหยุดการสนทนานะคะพักรบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ค่ะ แต่ตอน นั่นสิคะอาจจะคุยกันยากเพราะว่าภายใต้บรรยากาศแบบนี้คนก็อาจจะมองว่ากับคนคิดต่างเราไม่อยากคุยละเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะทะเลาะกันเปล่าๆ
คือคืออย่างที่เรียนว่าอาจจะอย่าเพิ่งไปถึงขนาดคนคิดต่างเลยทีเดียวนะคะแต่ค่อยๆขยายวงนะคะจากคนที่คิดต่างบ้างไปสู่คนที่คิดต่างมากขึ้นเรื่อยๆนะคะใครพร้อมทำไปเลย นะคะเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนพูดคุยเหล่านี้ไปเลยนะคะจะคุยกันในเรื่องอะไรนะคะก็หลักใหญ่หลายประการนะคะที่เป็นประเด็นที่โต้เถียงกันอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่อึดอัดกับเรื่องของคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงคนที่อึดอัดกับเรื่องของอำนาจนิยมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
นะคะ
ถ้าคุยกันมากๆขยายวงวงเล็กวงน้อยเยอะๆแล้วจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลักดันให้บรรยากาศคลายลงได้ยังไงคะ
คือการพูดคุยเนี่ยอย่างที่เรียนไปนะคะนอกจากจะทำให้เห็นแง่มุมที่เหมือนกันบ้างนะคะและต่างกันบ้างเนี่ยก็จะทำให้ในที่สุดมันจะคลี่คลายเพราะได้ฟังกันและกันนะคะแต่ว่าที่ฉันพูดอย่างนี้จะฟังเหมือนโลกสวยในกระบวนการนี้จะลำบากยากเย็นมากนะคะเพราะมันจะต้องเป็นการปะทะมีอะไรที่ไม่ถูกหูเราไม่ถูกใจเรานะคะก็จะร้อนหูร้อนใจแน่นอนแต่ว่าก็คงต้องอาศัยหลักการไทยอดทนนะคะฟังกันและกันอดทนต่อกันและกันแล้วฟังกันไปเนี่ยในที่สุดมันอาจจะเห็นหลักบางประการนะคะที่เราอาจอยากจะใช้เพื่อจะอยู่ร่วมกัน
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ ค่ะ
หลักที่ว่านี้ได้มาแล้วเนี่ยค่อยให้บรรดานักเทคนิคทั้งหลายนะคะนักกฎหมายมหาชนและอื่นๆเนี่ยท่านทำเป็นกรอบกติกาใหญ่ที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญอย่าทำในทางกลับดีไหมขณะนี้เนี่ยเราเอาหลักใหญ่นะคะซึ่งหลายเรื่องเป็นหลักที่ลอกฝรั่งนะคะแบบตะวันตกเนี่ยนะคะพอเอามาปุ๊บแล้วมันสอดไม่รับนะคะเข้ากับบริบทเฉพาะของสังคมไทยอาจจะต้องคิดกลับนะคะเริ่มจากวงพูดคุยแล้วไปสู่การเปลี่ยนภาพใหญ่แต่ว่าต้องใช้เวลาต้องเข้าใจว่ามันจะใช้เวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลักการไทยอดทนล่ะค่ะอาจจะเป็นที่พึ่งของเราในเวลานี้
ค่ะเป็นอีกหนึ่งการสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะผ่านนักรัฐศาสตร์อย่างอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์นะคะต้องเข้าใจบริบทของสังคมไทยและหาทางออกนำประชาชนหลากหลายกลุ่มมาพูดคุยกันจริงๆอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะแต่ก็ดีกว่าที่จะไม่ได้มีพื้นที่ให้พูดคุยกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ ทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้ค่ะ